โอ้ เต็มอีกเที่ยวแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู Hino FM 2K ออกไร่กันอีกบ้างครับ ว่าจะดุดันแค่ไหน หากินแถวตีนภูเหมือนเดิมครับ ไร่อ้อยเนาะ ชาวไร่อ้อย <laughs> ตามสไตล์ชาวไร่อ้อยครับ ดินน่วมครับ ดินน่วมบนทางออกทางแคบครับ ในไร่ก็ไม่ยุบครับ แข็งอยู่เนาะ ในไร่ก็สบายสบายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะรวบรัดตัดตอนวิ่งไปดักหน้าครับ เพราะว่าไม่ทันเนาะ ไปวิ่งบนทางนี่เผื่อรถส่งจะเสียจังหวะครับ ต้องไปดักหน้าครับ มาแล้ว โอเค มาดักทางหน้าได้แล้วครับ ออกไร่ครับ โอ้ ออกเสียงลั่นๆ มาครับ ดินมันยุบเนาะ ต้องลอยมาอย่างเดียวครับ ตรงนี้ไปก็สบายหน่อยครับ มันยุบอยู่ช่วงที่ผ่านมาเนาะ โอ้ ฝุ่นกระจายเลยพี่น้อง โอ้ แรงเกินครับ แรงเกิน อู้ ขึ้นเรียบร้อยครับ ทางแคบครับ ทางแคบแล้วยุบด้วยเนาะ 10 ล้อนี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ แต่หกล้ออย่างผมนี่น่ากลัวครับ ออกหนึ่งลำครับ ทางมันน่วมเนาะ มันยุบยับยุบยับครับ <laughs> น่ากลัวครับ แบบนี้ ดีว่าเป็นดินเหนียวครับ ถ้าเป็นดินทรายนี่จะน่ากลัว ไปแล้วครับ รถคีบ ไปแล้วครับ เข้าโรงงานแล้ว Hino FM 2K ครับ ออกไร่ไปแล้ว เที่ยวแรกครับวันนี้ ทางใหญ่ ทางตรงนั้นนี่ก็แคบครับ เท่ากับล้อรถพอดีครับ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงครับ ถนนเนาะ <laughs> แคบเหลือเกินครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ